โอเคครับวันนี้มารีวิวอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับแหมลืมเงี้ยวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Umarex blank gun งานเยอรมนีเป็น Glock 17 Gen 5 อีกแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งตัว นะครับผมบอกเลยว่า ราคานี้ผมเปิดราคานี้อยู่ที่ 9,000 บาท เท่าตัวที่แล้วเลยนะครับ ด้วยงานเยอรมัน เกรดคุณภาพผมบอกเลยว่า ขั้นสุดนะครับ เพราะราคามือหนึ่งมันดุจริง ๆ นะครับ มาในราคามือสองถือว่าไม่ดุมากนะครับ 9,000 นี่คือพร้อมเล่นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมปืน แล้วก็มีซองนะครับ แต่เป็นซองพกใน อันนี้ซองพกในเลยนะครับ ซองพกในขวา นะครับผม เป็นซองผ้า แล้วมีแส้ทำความสะอาดตัวนี้ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีแมกกาซีนตัวไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ ตัวใส่เจ้าตัว กันฝุ่นด้านใน แล้วก็ลิ้นแม็กเป็นสีนี้นะครับ ก็มีรอย ยิงมาบ้างก็เรื่องปกติของมือสองนะครับ เป็นรอยไหม้เช็ดไม่ออกนะครับ ให้ดูภายในกัน ให้ดูตัวปืนนะครับ แล้วก็ตัวนี้คู่มือยังอยู่นะครับ คู่มืออยู่นี่นะครับ ทั้งสองอย่างเลย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าใหม่มาก นะครับ ใหม่เทียบมือหนึ่งเลยนะครับ ผมในราคา 9,000 แถมลูกนะครับ ให้ดูตัวปืนภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็น Glock 19 Gen 5 นะครับ ออสเตรเลีย 9 มม ตัวนี้ยิงลายว่า PAK นะครับ ตัวนี้เป็น ยิงลายก๊อก ให้ดูเนื้องานของเยอรมัน ผมบอกเลยว่าเหมือนปืนจริงนะครับ ใกล้เคียงนะครับ มีแค่ marking ที่ไม่เหมือนนะครับ ลายสกรีนท่อในนะครับ ก็คือผมว่ามัน อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่างานเยอรมันนะเปรียบเทียบกับงานตุรกีนะอย่าเปรียบกันไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่า ของตุรกีน้ำหนักจะเยอะแล้วก็อ้วน ของเยอรมันจะน้ำหนัก จะเบากว่า แล้วก็กระชับมือมากกว่านะครับ frame body อะไรต่างๆ ผมรู้สึกว่ามันเบาอ่ะผมยังชอบเลยงานเยอรมันนะครับ เหมาะสำหรับสายสะสมนะครับ หรือใครต้องการจะไปฝึกมือ ยิงเทียบปืนจริงเนี่ย ก็คือผมว่าใกล้เคียง นะครับ เอาไปฝึก สำหรับคือสำหรับพวกที่จะฝึกยิงปืนเนี่ย งานถ้าใครมีทุนนะ ผมแนะนำให้ไป Umarex นะครับ เพราะว่า feeling การจับความกระชับมันใกล้เคียงปืนจริงมากนะครับ ผมน้ำหนักอะไรเนี่ยใกล้เคียงเลยนะครับ แล้วก็ marking เนี่ยโอ้โหสุดยอด นะครับ ใกล้เคียงมากใกล้เคียง โอเค ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงให้ท่านดูกันนะครับผม โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Umarex Glock 19 นะครับเอ้ยขอโทษ Glock 17 นะครับ Gen 5 มาในสภาพที่ใหม่นะครับผมมาทดสอบยิงนะครับ ลูกที่ใช้ทดสอบเป็นลูกของ โอกุซานนะครับผมจำนวน3นัดลูก blank กันนะครับ ลิ้นแม็กสีส้มเนาะทำให้สังเกตได้ง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ3นัด แต่ด้านหลังอ่ะ เห็นไหมมันจะมีช่องบอกจำนวนลูกที่เราใส่นะครับแม็กบรรจุได้16นัดนะครับบวก1ในลำเพลิงเต็มที่ผมให้ใส่สัก15นะครับ15ไม่16 17นัดนะครับเต็มที่สัก15ก็กำลังสวย นะครับอันนี้ผมใส่ไปแค่3นะครับมันยังไม่ถึงแถบ4กับแถบ5นะครับผม ทดสอบยิงนะครับ ด้านนะครับ ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมด เจ้าตัวสไลด์ค้างเห็นไหมลูกเคลียร์นะครับนัดแรกเมื่อกี้ ด้านนะครับ ไม่รู้กระเด้งไปไหนแล้วจะให้ดูซะหน่อย นะครับ อันนี้ โอเค สับแล้วไม่แตกนะครับ ลูกด้านนะครับลูกด้าน นะผมในรูปแบงก์การมันก็มีด้านบ้างใช้ได้บ้างนะเรื่องปกติ นะครับแต่ดีนะใส่เผื่อไป3เพราะรอบที่แล้วมันมีลูกด้าน นะครับผมเลยต้องมาใส่เทสอีกทีนึงก็เลยใส่ไป3นะครับผมโอเคไหมปืนปกติเล่นเสร็จแล้วเราเอาแม็กออก นะครับเห็นควันไหม นะครับส่วนตัวปืนก็ใช้ได้ปกตินะครับเล่นเสร็จแล้วก็ดึงไซส์ลงแบบนี้เอาด้านไกลทิ้ง โอเคไหมนะครับถ้าได้สนใจนะครับสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา และ BK Soft กดเพิ่มเติมด้านล่างนะครับเพื่อ ง่ายในการสั่งซื้อนะครับผม add ไลน์เฟซ add ไลน์ add เฟซมาได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ